สวัสดีค่ะ อย่าอันโทรศัพท์ <laughs> อย่าฟ้าวตัดเด้อ <laughs> หันเว้าคำใหม่มันจื่อ หันเว้าทวนมันเว้าคำเก่าบ่จำบ่ได้ มื้อนี้แม่ออกวัดเนาะค่ะเนาะ แม่ออกวัด แม่ออกวัด ยายจิต ใส่แว่นก่อนมองบ่เห็น สวัสดีค่ะ ไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทานคนเดิม ยายจิตคือเห็นแต่สมัยตะกี้เผยแผ่ศาสนาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิมาในรูปแบบหลายอย่าง มาในรูปแบบการลง ตั้งหม่องปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเนาะ พระเพิ่นสิมีเองดอก เฮาก็ไปปฏิบัตินำเพิ่น หมู่บ้านนั่นก็สิมีใจสามัคคี คือออกมารับแขกคนที่ว่าจากต่างบ้านอื่นไป ไปกินข้าวปฏิบัติธรรมหั้นอาจจะเป็น 10 ปี อ๋อ บ่แม่น อาจจะเป็น 10 วัน 5 วัน 7 วัน ตอนบ่มีโรคระบาดเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ยายจิตแม่ออกวัดเนาะค่ะเนาะ แม่ออกวัดนี่สมัยแต่กี้เด้อค่ะเด้อ หลวงพ่อที่ว่าเฮาเห็นคนนับถือหลายๆ ทั่วบ้านทั่วเมือง ชื่อเพิ่นยังจารึกไว้ทั่วในประเทศไทย อาจสิทั่วโลกก็ได้ ก็มีอยู่หลายองค์ที่คือคนเห็น คือเห็นแหละ เพิ่นบ่ได้จบปริญญา เพิ่นบ่ได้เกรด 4 แต่ว่าถ้าเฮาศึกษาทางโลก เฮาสิได้เฉพาะทางโลก บ่ได้ทางธรรม ความสำเร็จสิบ่ค่อยมี สิมีแต่การทะเลาะเบาะแว้ง เพราะว่ามันโลภเนาะ แต่ถ้าเฮาศึกษาเทิงทางโลกทางธรรม บ้านเมืองสิอยู่รอดปลอดภัย ถ้าสมมุติว่าเฮาศึกษาเฉพาะทางธรรม ก็อยู่รอดปลอดภัยคือกัน แต่ว่าสมัยแต่กี้เฮาก็เห็นเนาะ พระแต่ละองค์เพิ่นก็บ่มีความรู้เด้ บ้านเฮาเอิ้นว่าสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในเพิ่น หรือมีคนสอนเพิ่นในถ้ำ ยายจิตไปงานพระราชทานเพลิงศพหาลำหมองนี่ โอ้ย คนนับถือหลายๆ ย่างตั้ง 4 กิโล 4 กิโลแหม 4 กิโลระยะทางเด้ แต่สำหรับมื้อนี้ยายจิตก็สิมาเว้าตามประสาชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ สมัยแต่กี้ยายจิตก็สิเฮ็ดช่องประชาชนตอบกับรัฐบาลเนาะ เพราะว่าหาลางเที่ยวรัฐบาลให้ความข้างเดียวมา บ่มีประชาชนที่เฮ็ดเป็น ยายจิตนี่เป็นแม่ออกวัด แต่ว่าเฮาอาศัยว่าเฮาเรียนรู้เนาะค่ะเนาะ เรียนรู้ เรียนรู้อยากสื่อสารให้คนออกไปว่า แต่ละศาสนาคนอยู่ในหั้น หรือว่าประชาชนอยู่ในหั้น แต่ละหมู่บ้าน หมายคำว่าหมู่บ้านของยายจิตบ่แม่นเฉพาะหมู่บ้านที่ยายจิตอยู่นะคะ แผนพัฒนาประเทศเขาเจ้าพัฒนาทุกหมู่บ้านในประเทศไทย บ่แม่นว่า เอ๊ะ เราออกมาเว้าจั่งซี้ หรือว่าบ้านเราเป็นอีหยังน้อ บ่แม่นเด้อ บ้านเป็น แต่ว่าบ่แม่นตั้งแต่หมู่บ้านนี้ เฮาเอาส่วนรวมเบิดเลย ส่วนรวมเบิด บ่เกี่ยวกับผู้นั้นผู้นี้เด้อค่ะเด้อ บัดทีนี้ยายจิตก็สิเว้าเรื่องการพัฒนาชุมชน เขาเอิ้นว่า ศาสนาธรรมะส่วนราชการส่งผลต่อชุมชนด้านศาสนาด้านธรรมะเนาะค่ะเนาะ ก็สิเว้าเรื่อง ส่วนราชการ ส่วนราชการลงสู่หมู่บ้านมีหยังแหน่ให้ความรู้ แน่ๆที่สุดคือส่วนราชการมีการวางแผนพัฒนาหมู่บ้าน ชุมชน ภายในประเทศไทยเฮาปฏิเสธบ่ได้เด้อค่ะ ว่าภายในประเทศไทย บ่แม่นหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่ง แต่ละหมู่บ้านมีไผฮู้บ่ มีผู้ใหญ่บ้าน ประจำหมู่บ้าน มีผู้ซอยมีกรรมการต่างๆอาจสิเป็นอสม.หรืออีหยังต่างๆเกิดขึ้นมานำกันหลายอย่างอันนี้เว้าเรื่องส่วนราชการภายในหมู่บ้านต่อชุมชน เน้นการธรรมะ ธรรมะคือการฮู้ว่าเจ้าของนับถือศาสนาหยังสิไปไสมาไสเนาะเนาะ บัดที่นี้ ทางราชการเพิ่นให้กลุ่มต่างๆมาพัฒนาตัวเองได้ค่ะ เป็นมาโดนแล้วบ่แม่นแต่เป็นแต่มื้อนี้เฮ็ดจิตเหลียวหน้าเหลียวหลังได้จักหน่อยเพราะว่า <laughs> มันว่างเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิบ่กลับโลดดอกเพราะว่าสิไป ซอยแม่ออกนำกันแม่ออกวัดนำกัน เพราะว่ายายจิตก็เป็นคล้ายๆกับว่าตัวแทนผู้สูงอายุเนาะค่ะเนาะตัวแทนผู้สูงอายุ แต่ว่าเป็นคนที่สนใจนะว่าถ้าเขาเจ้าให้ผู้สูงอายุอบรมอีหยังแล่นก่อนหมู่โลดขอให้ฮู้แต่ว่ามันสิมีคนบอกเฮาบ่แค่นั้นเองเพราะว่ายายจิตบ่แม่นโตตั้งโตตีโดยตรงมันสิมีกลุ่มอีกกลุ่มนึงที่ว่ารับ การพัฒนาภายในหมู่บ้าน ส่วนราชการ พัฒนามาในหลายรูปแบบ แต่ว่าบ่ลงสู่หมู่บ้านโดยตรงเลยค่ะตั้งแต่ยายจิตมาอยู่นี่ สิลงสู่แท้ตำบลก่อน เพราะฉะนั้นเรื่องบางอย่างยายจิตยังบ่ฮู้ ยายจิตเป็น ผู้สูงอายุภายในหมู่บ้าน แต่ว่าตำบลนี่บ่แม่น บางครั้งพวกตำบลไปประชุม ก็บ่ฮู้ แต่พอว่าเขาจะบ่ได้มาถ่ายทอดใส่กัน ยายจิตตอนแรกยายจิตอยาก ให้พวกที่ว่าพัฒนา หมู่บ้านระดับตำบล ให้เฮ็ดอันนี้เป็นไหม ให้เฮ็ดอีหยังเป็นทุกอย่างแล้วแจ้งข่าวสารให้กันฮู้เบิดทุกคน โดยที่ว่าบ่กัก อยากให้ส่วนราชการมีส่วนเกี่ยวข้องขึ้นอยู่กับกรมพัฒนาแรงงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและความมั่นคงของมนุษย์ประมาณนี้แหละยายจิตก็จำบ่ค่อยได้ดอกเพราะว่าเฮาก็บ่แม่น อีหยังเนาะค่ะเนาะบ่ได้รับราชการอีหยังยายจิตก็เป็นแม่ออกวัดวางซั่นเถาะแต่ว่าอยากมาพัฒนาส่วนนี้หลังจากที่เฮาเข้าใจถึงธรรมการเข้าใจถึงธรรมนี่มันอยากบอกให้คนฮู้ตัว ว่า เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นแล้ว ส่วนราชการต่างๆที่เขาจะตั้งให้ภายในชุมชนที่ว่า พัฒนาตั้งแต่เด็ก เด็กเยาวชน สตรีเด็กและเยาวชน คือกลุ่มพัฒนาสตรี กลุ่มพัฒนาสตรีตอนแรกยายจิตกะ เป็นกรรมการอยู่ในนี้เด้อค่ะ ถ้าคนเห็น อีหยังของยายจิต ยายจิตเคยเอาลง YouTube นะ ไปอบรมบ่แม่นว่าอยากอีหยังเด้ยายจิตอยากรู้ว่า เดี๋ยวนี้ประชาชน มันอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่ทั้งด้านส่วนราชการสิสนใจประชาชนในลักษณะใด เขาต้องรู้ว่าประชาชนอีกส่วนหนึ่งเข้าถึง เน็ต ประชาชนอีกช่วงหนึ่งยังอยู่เศร้าบ้าน แต่พวกที่เข้าถึงเน็ตนี่เขาอาจสิ ส่งข้อความส่งสิ่งพัฒนาต่างๆจากชาวบ้านลงไปเขาต้องหูจักฮู้เด้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเฮามาเป็นผู้นำชุมชนสิ บ่ว่าระดับใดก็อย่าแต่ว่ายายจิตสิเว้าระดับที่ว่าส่วนรวมคือในอำเภอส่วนราชการเนาะค่ะเนาะในอำเภอหรือว่าปลัดหรืออิหยังต่างๆจังซี่หรือหน่วยงานต่างๆที่สิพัฒนาชุมชนจังซี่ ให้เฮาเข้าวัดแหน่ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างสิเกิดขึ้นอยู่วัด เฮาต้องรู้จัก การรู้จักกับประชาชนบ่จำเป็นตั้งแต่มีงานประจำคืองานกลุ่มเขาใหญ่งานหยังงานหยังให้ไปเฮ็ดอยู่อำเภอ อันนั้นคือส่วนใหญ่แค่นิดเดียวเด้ค่ะ แต่ถ้าเฮาสิพัฒนาถึงอีหลีคือเข้าถึงชุมชน เข้าถึงชุมชนจากประเพณีต่างๆจากอีหยังต่างๆหรือว่า เขามาวัดทำบุญจักเทื่อแหน่ เฮายอมรับอำเภอใดก็อย่ามันบ่เป็นการเสียหน้ามันเป็นการที่ว่าเฮาเข้าถึงศาสนาเฮานับถือศาสนาใดล่ะ ให้เข้าถึงศาสนาหันซั้นเฮาสิบ่เข้าถึงชุมชนเลย เฮารับเรื่องไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเฮาสิ ได้รับ จากผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียว บ่ถึงเด้อค่ะ ถ้าเฮา สิกล้าใส่เสื้อเนาะกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออิหยังก็อย่า ให้ลงมาในลักษณะของศาสนาแน่สถาบันเนาะก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ ชาติ ให้ความศึกษาให้การศึกษาที่เท่าเทียมกันมาตั้งแต่พ.ศ. 2520นะคะเนาะ แต่ว่าศาสนาเนี่ยเป็นหยังจังค่อยบ่มีคนอยากเข้ามายายจิตว่าสิเป็นนายอำเภอสิเป็นไผก็อย่าส่วนราชการทุกอย่างเฮาอย่าเฝ้าคิดว่าเดี๋ยวนี้เฮาใหญ่ ให้เฮาคิดว่าตั้งแต่สมัยแต่กี้กูก็ซ้ำเพิ่นนี่ล่ะ ซ้ำกันกับยายจิตคือความรู้ซ้ำนี้ จากซ้ำนี้แล้วเฮาค้นคว้าไปเรื่อยๆเฮาได้เป็นระดับหัวหน้าอีหยัง แต่ว่าเฮาอย่าลืมของเฮาว่าเฮาไปจากหม่องนี้ ไปจากหม่องนี้จากศาสนา ให้เฮาคือเห็นศาสนาในแม่นอยู่ชาติเพิ่นให้การศึกษาที่เท่าเทียมแต่ว่าเฮามีโอกาสดีกว่าหมู่เพราะเฮาเรียนเก่งเฮาได้อีหยังอีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วให้กลับคืนมาหาประชาชนแหน่ อย่าลืมประชาชน ทุกมื้อนี้หาคนเข้าวัดยากเลยแม้กระทั่งกรรมการต่างๆอยู่ในอันนี้เว้าถึงหมู่บ้านยายจิตก็บ่ค่อยเข้ากัน ถ้าเว้าก็เครียด เพราะว่าการที่ว่าลงเลือกตั้งแต่ละเทื่อเฮาต้องคิดว่า อันนี้มันเป็นมานานแล้ว คือกลุ่มไผกลุ่มมัน ถ้าส่วนบ่ถูกใจคือบ่สนใจอิหยังจักอย่าง แล้วบัดทีนี้เฮาสิเข้าถึงธรรมะได้จั่งใด ยายจิตอยากให้ภายในอำเภอนี่ ผู้ที่ว่าคนย้านที่สุดคือนายอำเภอ ถ้านายอำเภอลองเข้าวัดเบิ่งนะ กลุ่มต่างๆ สิกล้าเข้าบ่ กลุ่มกลางๆ สิกล้าเข้า หนึ่ง กลุ่มพัฒนาสตรี เขาสิเข้าวัดบ่ กลุ่มผู้สูงอายุ เขาสิเข้าวัดบ่ อาทิตย์หนึ่งนายอำเภอมาเทื่อหนึ่ง เขาสิคิดจะเข้าวัดบ่ ทุกคนสิมีความกระตือรือร้น ยายจิตอยากให้ทุกอำเภอในประเทศไทย นับถือศาสนาอิหยังเข้าวัดแหน่ แต่ศาสนาที่หลายที่สุดในประเทศไทยคือศาสนาพุทธ ถึงสินับถือศาสนาอิหยังให้เข้าวัดแหน่ เฮาสิเห็นคนชาวพุทธอยู่ในหั้นเยอะแยะ เฮาไปเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้า เบิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ยายจิตเว้าเรื่องธรรมะศาสนาและส่วนราชการที่มีต่อชุมชน ชุมชนก็ให้พากันกระตือรือร้น เขา ทุกคนเลือกตั้งเฮาเป็นตัวแทนเขา เป็นคณะกรรมการ ให้เฮามีจิตสำนึกแหม จิตสำนึกมาวัดจักเทื่อแหน่ นะเบิ่งว่าเป็นใดน้อ เดี๋ยวนี้กลุ่มสตรีข่อยเขาก็จะเปลี่ยนข่อยแล้วเด้ เป็นกลุ่มสตรีมื้อนี้นั่น พากันเฮ็ดอิหยังแหน่น้อในวัดเฮา มือ 10 นิ้วเฮาลองไปล้างจานวัดเบิ่งดู มันสิเสียปานใด สิเสียหน้าปานใด สิเสีย บ้านเฮาเอิ้นว่าเสียความยิ่งใหญ่ขนาดใด ลองเบิ่ง จับไม้กวาดกวาดวัด เพราะว่าศาสนาเฮา ลองเบิ่ง เฮาสิได้คุณหรือได้โทษ มีแต่คนสิย้อง มือ 10 นิ้วเฮานี่ลองจับจานในวัดมาล้างเบิ่ง ศาสนาเฮาเด้ บ่แม่นว่าเป็นของไผเด้ เฮามาเพราะศาสนา บ่แม่นคนรับใช้ อย่าคิดว่าเจ้าของมารับใช้ แต่ให้มาเพื่อศาสนา แต่ว่าถ้าคนที่มาเพื่อศาสนา เขาเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว เจ้าของให้มีวัดใจเจ้าของ หลังจากเรียนรู้แล้ววัดใจเจ้าของว่า สร้างความกระตือรือร้นในการพัฒนาที่เจ้าของเขามอบให้เจ้าของเนี่ย พัฒนาชุมชน ข้อยให้เจ้าเป็นนั่น ข้อยก็เห็นเจ้าว่าเจ้านั่นเด้อ มีความรู้กว่าหมู่ มีคนนับถือหลาย แต่เจ้าชักจูงคนไปในสถานที่ธรรมะได้ สละจักเทื่อหนึ่งได้บ่ เพราะว่าเขาเลือกเจ้าก็หมายถึงว่าเจ้ามีคนศรัทธาเคิ่งหนึ่งแล้ว ดีกว่าคนอื่นหลายคน คิด ยายจิตอยากบอกว่า ศาสนาพุทธเฮา ทำวัตรเช้า ทำวัตรเย็น คำแปล เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เบิด จิตใจร่างกาย ด้วยกายวาจาใจเบิด ยายจิตสิเอามา เพราะว่าเป็นหยังคือตอกย้ำแต่ความดี อยากตอกย้ำแต่ความดี ชวนคนเข้าวัด การเปลี่ยนกรรมการอีหยังแต่ละเทื่อเฮาจะเฮ็ดด้วยความสะใจ เบิดบ่แม่นเฉพาะหมู่บ้านยายจิตนะทุกหม่อง ถ้าจั่งซั้นพัฒนาคนบ่สำเร็จ คนที่ว่าคนศรัทธาหลายที่สุด คือในอำเภอ ในอำเภอก็ไปในที่ละห้าลังเที่ยว อาทิตย์นี้หรือว่าเดือนนี้สิไปวัดนั่นก็น่าอาทิตย์นี้สิไปวัดนั่นก็น่าอาทิตย์นี้สิไปวัดนั่นก็น่าลองเบิ่ง ให้พัฒนาจิตใจเฮานำ บ้านเมืองเฮาพัฒนาคนมันไปบ่ได้
แหลมแหลมแหลม มีเงิน200ฝากไปบ้านกระดาษใช้เอาผ้าฝากมาใส่ว่าซื้อ อันนั้นก็พอเขาไปติดถามเอาอีก โอ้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 เอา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  เอา ฝากให้แม่ ข่อยบ่อยากเข้าไปหาแม่แอมข่อยสิเฮ็ดเวียก
ฝากหยังยาย
แหลม แหลมฝากเงินไปบ้าน200อันนี้ค่าฝาก
<coughs> ตอนนี้ก็เว้าถึงตอนนี้เนาะค่ะเดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บเดียว เขาเว้าเรื่องธรรมะกับส่วนราชการเนาะค่ะเนาะ ส่วนราชการนับตั้งแต่ในอำเภอเป็นคนที่เขาศรัทธาที่สุด เขาศรัทธาที่สุดคือในอำเภอในอำเภอควรสิพาคนเข้าวัด เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งก็ยังดีอาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งก็ยังดี ถ้าเฮาบ่พาคนเข้าวัดเลยชุมชนบางคนบ่เข้าวัด ที่ว่ายายจิตเว้านี่บ่อยากให้คิดว่าเป็น บ้านยายจิตอย่างเดียว ยายจิตอยากให้คิดว่าเป็นทุกหม่อง ที่ว่าในประเทศไทย
เด้อ
ทุกหม่องที่ในประเทศไทย เฮาควรสิยึดตัวนี้ บ่แม่นว่าเฮาบ่เคยมาวัดเลย เฮาต้องคิดว่าเฮานับถือศาสนาหยังเนาะค่ะเนาะอันนี้ยายจิตเว้าเรื่องการพัฒนา คนด้านศาสนาส่วนราชการและชุมชน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มจากตัวเฮา ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเว้ามาเฮาอย่าเครียด เฮาลองไปพัฒนาเจ้าของเบิ่งว่ามันแม่นบ่ เฮานับถือศาสนาแล้วเฮาเคยเข้าวัดจักเทื่อบ่ เฮาเคยเฮ็ดอีหยังแหน่เท่านั้นล่ะ ยายจิตก็เลยว่าโอ้ยคนเฮานี่เนาะ มันต้องรู้จักพัฒนาเจ้าของ ด้านศีลธรรม อยู่ในชุมชนเฮาก็พัฒนาชุมชนคือยายจิตนี่เป็นชุมชนเป็นคนอยู่ในชุมชนเนาะค่ะเนาะ เป็นคนอยู่ในชุมชน ก็ พัฒนาเจ้าของคือมาตามอายุอันละเป็นผู้สูงอายุเฮาก็ล้างถ้วยล้างจานซอยบ้าง แต่ว่าอย่าให้กรรมการทุก สาขาบ่ว่าผู้สูงอายุหรืออิหยังจั่งซี้เข้ามาแหน่ บ่แม่นว่ามาแทนกันได้เด้ทุกคนต้องเข้ามา บ่แม่นสิมาแทนกันได้ ทุกคนต้องเข้ามา สำหรับมื้อนี้การพัฒนาชุมชนของส่วนราชการที่มีต่อชุมชน ขอร้องอย่างเดียวให้พากันมาวัดแหน่ สนับสนุนวัดในหมู่บ้านเจ้าของหั่นล่ะบ่ต้องไปวัดหม้องอื่น ในหมู่บ้านเจ้าของ เพื่อการพัฒนาคน ทางสันเฮาสิบ่เข้าถึงเลย ตอนช่วงที่ว่ายายจิตได้เป็นกลุ่มสตรีเนาะค่ะเนาะยายจิตไปอบรมใส่สิลงทุกครั้งเลย เพราะว่าอยากให้ส่วนราชการถ้าสนใจประชาชน ว่ามื้อนี้กลุ่มหมู่3หรือว่ากลุ่มตำบลแวงใหญ่เขาไปพัฒนาไสเนาะในอำเภอต้องรู้เพราะว่าเพิ่นไปน้ำหลายอยู่เนาะอะเนาะไปพัฒนาแต่ละเทื่อมันจะมีผู้ใดผู้หนึ่งทายออกไปว่าเดี๋ยวนี้หมู่บ้านนี้ได้ไปเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเด้อเพิ่นสิสานต่อจั่งใดชาวบ้านมันสิสานต่อจั่งใดหรือว่าแล้วว่างปั๊บหรือว่าแล้วว่างปั๊บเฮาต้องคิดว่าเฮาไปแต่ละครั้งเงินสนับสนุนของทางราชการให้เฮาเด้เฮาต้องคิดว่าเฮามีโอกาสหลายกว่าหมู่ยายจิตนี่ไปนี่ยายจิตนี่สิคิดเห็นตลอดเลยว่าเฮาน่ะเป็นกรรมการมีโอกาสหลายกว่าหมู่ที่ได้ไปรับสิ่งต่างๆมาเพื่อพัฒนาชุมชน จากหน่วยราชการที่เขามีเงินสนับสนุนให้เฮาไปยายจิตสิถ่ายรูปมาทุกเที่ยวเลยว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นให้เฮ็ดอีหยังตอนนั้นไปเบิ่งการปลูกบักนาวอยู่มทบ24เนาะค่ะเนาะอยู่ข้างหลังยายจิตก็ถ่ายมาเด้เพราะว่าเขาเจ้าเอาต้นกล้วยเฮ็ดปุ๋ยเขาเจ้าต้นกล้วยเฮ็ดปุ๋ยถ่ายมาแล้วก็ถ่ายลงคลิปเพราะว่าการถ่ายลงคลิปมันดีที่สุดคือหยังบ่มันจำได้ลำพังเฮาจดมาจดบ่ทันลืมอีหยังบ่เฮาอัดเอาเลยอัดเอาเสียงเพิ่นโลดทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเปิดเผยสอนประชาชนบ่มีคำว่าปิดกั้นบ่มีคำว่าผิดพรบเด้ค่ะเฮาต้องสนับสนุนให้มันขยายออกไปการทำปุ๋ยด้วยต้นกล้วยเนาะการทำปุ๋ยด้วยต้นกล้วยการทำปุ๋ยด้วยหยังจังซี้หันเฮาเห็นหาเฮ็ดแล้วอย่าไปว่ากันทั่วทิศทั่วแดนทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการพัฒนาคนเบิดเด้นั่นเป็นการพัฒนาอาชีพเด้นั่นเป็นการพัฒนาอาชีพทุกอย่างเลยค่ะ นี่ละมื้อนี้สำหรับการพัฒนาชุมชน ใส่ธรรมะส่วนราชการที่มีต่อชุมชนก็มีเท่านี้ค่ะ มื้ออื่นนี่มีหลายอย่างที่สิเว้าแต่ว่าอยากเอาทำวัดเช้ามาเพราะว่าทั่วประเทศไทยบางคนอาจสิงงว่าเอ๊ะทั่วประเทศไทยนี่เขาใส่อีหยัง คือเก่าค่ะทำวัดเช้าทำวัดเย็นบทเก่า อยากให้ที่ว่ายายจิตมาบอกจั่งซี้อยากให้คนเข้าถึงหมู่บ้าน อยากคนเข้าถึงหมู่บ้านหลายกว่าเข้าถึงหม้องอื่น อยากให้เข้าถึงหมู่บ้าน เพราะมันต้องเริ่มต้นจากหมู่บ้านทางสนพัฒนาคนบ่ได้เลย ถ้าพัฒนาคนบ่ได้ เฮาสิอาศัยตั้งแต่ถ้ามีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นมาเนาะประชาชนบ่เข้าใจรัฐ มันสิเกิดความวุ่นวายคือที่ว่าเป็นมาเนาะค่ะเนาะ มันเกิดอีหยังฮู้บ่ เข้าไป อันนี้ เข้าไปที่เฮาเห็นนั่นล่ะยายจิตก็บ่อันนี้เรื่องนั้นเด้อค่ะเด้อ ความยากมันสิอยู่ไผฮู้บ่ อยู่ที่ตำรวจทหาร แต่ว่าจุดเริ่มต้นจากไสฮู้บ่จุดเริ่มต้นจากหมู่บ้าน หมู่บ้านเกิดไผอยากบ่การปกครอง การปกครองเฮาล้มเหลว คนบ่เข้าใจเรื่องอันประเทศ เขาออกไป เพราะว่าเฮาบ่เคยมาอธิบายให้ฟังเลยว่าประเทศให้การศึกษาเด้อที่เท่าเทียม ทุกคน ศาสนาให้รู้จักไปวัดพาลูกพาเต้าไปวัด มันเกี่ยวกันเบิดเด้ค่ะบ่แม่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาคิดว่าเฮานั่นเฮานี่แล้วเฮาบ่เข้าใจในธรรมเฮาพากันไปหันโลด ทิ่มใส่ตั้งแต่ตำรวจกับทหาร ความมั่นคงของประเทศเฮาแทบสิบ่มี ความมั่นคงภายในเฮาก็บ่มี ความอีหยังเฮาก็บ่มีเฮาก็ไปด่าตั้งแต่เขาว่าความมั่นคงมันเฮ็ดอีหยัง ความมั่นคงมันเฮ็ดอีหยังที่จริงมันเกิดจากหมู่บ้าน เกิดจากหมู่บ้าน เกิดจากกรรมการต่างๆ ที่ว่าละเลย เขาให้เฮามาทุกคนในหน้าที่พลเมืองศีลธรรมเนาะหน้าที่พลเมืองศีลธรรม ยายจิตก็เลยอยากมาเว้าคำนี้ว่า เรื่องทุกเรื่องความสงบภายในความสามัคคีเฮาอย่าให้ไปตกอยู่ที่ตำรวจกับทหารแค่นั้น อยู่ที่กรมการปกครองนำปกครองเริ่มต้นเลยล่ะคือหมู่บ้าน เขาวัดแน่เขาวัดแน่นี่เขามาวัดนี่ เขาให้หน้าให้ตาเฮาเป็นคณะกรรมการนั่นกรรมการนี่เพิ่นไปอบรมให้เฮาเงินส่วนราชการที่สนับสนุนให้ไปอบรมค่าอยู่ค่ากินค่าพัก บางครั้งก็ไปโรงแรมอย่างดีนะ ไปสั่งอาหารมาเฮาถ้านั่งโต๊ะไปนั่งกินโลด จากคนชาวบ้านธรรมดานั่งโต๊ะนั่งกินซ้ำกันกับเจ้านายใหญ่ แต่เฮาลืมคิดว่านั่นแหละคือหน้าที่ประชาชนของเฮาเขาบ่ได้แบ่งแยก ยายจิตไปทุกเที่ยวยายจิตว่าเขาบ่ได้แบ่งแยก เพียงแต่ว่าเฮาคิดบ่พ้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากหมู่บ้านเด้อค่ะเด้อหันจั่งซั้นความมั่นคงภายในประเทศความสงบเฮาบ่มีดอก เพราะว่าเขาบ่เข้าใจมื้อนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ